คืนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม เมื่อดวงตะวันลับขอบฟ้า มิติแห่งความเป็นจริงดูเหมือนจะบิดเบือนไปเล็กน้อย ในโลกยุคใหม่ นั่นคือค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลองด้วยน้ำตาลและสีสัน เสียงหัวเราะของเด็กๆที่สวมหน้ากากล้อเลียนความตาย พืชพันธุ์ที่ควรจะเป็นอาหาร กลับถูกแกะสลักเป็นใบหน้ากรุ้มกริ่ม และการซื้อขายความหวาดกลัวกลายเป็นอุตสาหกรรมมูลค่ามหาศาล เราเรียกมันว่าฮาโลวีน แต่หากคุณเป็นนักค้นคว้าประวัติศาสตร์ หากคุณต้องสวมชุดของนักโบราณคดีไม่ใช่ชุดแฟนซี เราจะพบว่าภายใต้ชั้นผิวอันแวววาวของขนมหวานและพลาสติก มีรากฐานที่ลึกล้ำ มืดมิด และเป็นจริงจังอย่างยิ่งยวด เรื่องราวที่เรากำลังจะเล่านี้ ไม่ใช่เรื่องผีสางที่ถูกแต่งเติมเพื่อความบันเทิง แต่มันคือการเดินทางย้อนเวลากว่า สองพัน ปี เพื่อไปทำความเข้าใจกับพลังแห่งความเชื่อที่ควบคุมความเป็นความตาย และทำความเข้าใจว่าทำไมมนุษย์โบราณจึงกลัวการมาถึงของฤดูหนาวมากกว่าการมาถึงของปีศาจเสียอีก นี่คือกำเนิดฮาโลวีนที่ถูกถักทอขึ้นจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และร่องรอยทางโบราณคดีเท่านั้น เพื่อให้เข้าใจถึงกำเนิดของฮาโลวีน เราต้องเดินทางไปยังยุโรปเมื่อประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว สู่ผืนแผ่นดินที่ปัจจุบันคือไอร์แลนด์ บริเตนใหญ่ และทางตอนเหนือของฝรั่งเศส อาณาเขตเหล่านี้คือบ้านของชนเผ่าผู้ยิ่งใหญ่และลึกลับนามว่าชาวเคลต์ ชาวเคลต์ไม่ได้ทิ้งบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรมากมาย ทำให้การศึกษาเรื่องราวของพวกเขาต้องพึ่งพาการบันทึกของชาวโรมันผู้รุกราน รวมถึงเรื่องเล่า ตำนาน และหลักฐานทางวัตถุที่ผ่านพิธีกรรมทางศาสนาของพวกเขา ชีวิตของชาวเคลต์ผูกพันอยู่กับธรรมชาติอย่างแยกไม่ออก ปฏิทินของพวกเขาไม่ได้เริ่มต้นในวันที่ หนึ่ง มกราคมเหมือนของเรา แต่พวกเขาแบ่งปีออกเป็นสองช่วงใหญ่ ๆ คือ ฤดูแห่งแสงสว่าง ฤดูร้อน และฤดูแห่งความมืด ฤดูหนาว การเปลี่ยนผ่านจากฤดูหนึ่งไปอีกฤดูหนึ่งมีความสำคัญทางจิตวิญญาณอย่างยิ่งยวด และช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญที่สุดคือเทศกาลที่ถูกเรียกว่า Samhain คำว่า Samhain มีรากศัพท์จากภาษาไอริชโบราณที่แปลว่าจุดสิ้นสุดของฤดูร้อน ในขณะที่เทศกาลอื่น ๆ ของชาวเคลต์ เช่น เบลเทน เริ่มต้นฤดูร้อน คือการเฉลิมฉลองชีวิตและความอุดมสมบูรณ์ Samhain คือการเผชิญหน้ากับความจริงอันเยือกเย็น นั่นคือความตาย การหยุดนิ่ง และการรอคอย Samhain คือการสิ้นสุดของการเก็บเกี่ยวครั้งสุดท้าย และเป็นวันที่ชาวเคลต์เริ่มเคลื่อนย้ายปศุสัตว์กลับเข้ามาในคอก เพื่อเตรียมรับมือกับความหนาวเย็นและขาดแคลนอาหารยาวนานหลายเดือนข้างหน้า ในทางปฏิบัติ เทศกาลนี้คือวันขึ้นปีใหม่ของชาวเคลต์ แต่ในทางจิตวิญญาณ นี่คือค่ำคืนที่สำคัญที่สุดในรอบปี เพราะชาวเคลต์เชื่ออย่างแน่วแน่ว่า ในค่ำคืนของ Samhain ม่านที่กั้นระหว่างโลกของคนเป็นและโลกของคนตาย หรือที่พวกเขาเรียกว่าโลกของอัลซี ซึ่งหมายถึงเหล่าภูตผี วิญญาณ และสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ จะบางลง การที่ม่านกั้นระหว่างสองโลกบางลง ไม่ได้หมายถึงโอกาสในการพบปะญาติมิตรที่ล่วงลับไปแล้วเท่านั้น แต่ยังหมายถึงอันตรายที่แท้จริงจากวิญญาณร้าย หรือแม้กระทั่งวิญญาณดีที่หิวโหย หรือเข้าใจผิดว่าตนเองยังไม่ตาย ซึ่งอาจข้ามมายังโลกของมนุษย์ได้ สำหรับชาวเคลต์การสิ้นสุดของฤดูร้อนและการเริ่มต้นของฤดูหนาว คือช่วงเวลาที่ความโกลาหลและความสงบสุขมาบรรจบกัน นักประวัติศาสตร์ศาสนาโบราณหลายคนระบุว่า ในค่ำคืน Samhain ชนเผ่าจะต้องรวมตัวกันเพื่อประกอบพิธีกรรมสำคัญ ซึ่งมีองค์ประกอบหลักที่ขาดไม่ได้คือกองไฟ ไฟเหล่านั้นไม่ได้มีไว้แค่เพื่อให้ความอบอุ่น แต่มีหน้าที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือการสร้างใหม่ หลักฐานทางโบราณคดีชี้ว่า ก่อนจะเริ่มเทศกาล Samhain ชาวเคลต์จะดับไฟทั้งหมดในบ้านของตนเองให้มอดสนิท สัญลักษณ์ของการสิ้นสุดปีเก่า จากนั้น หัวหน้าเผ่า หรือนักบวชที่เรียกว่าดรูอิดจะเป็นผู้จุดไฟศักดิ์สิทธิ์หรือ Neat Fire ขึ้นมาใหม่ กองไฟขนาดมหึมาเหล่านี้ถูกจุดขึ้นบนเนินเขาสูง อาจมีการเผาซากซากพืชที่เหลือจากการเก็บเกี่ยว หรือแม้กระทั่งการบูชายัญสัตว์เพื่อความบริสุทธิ์ และการขอพรให้รอดพ้นจากภัยหนาว และไฟที่จุดขึ้นใหม่นี้เองที่จะถูกนำไปเป็นเชื้อเพลิง เพื่อจุดไฟในเตาผิงของทุกครัวเรือนอีกครั้ง สื่อถึงการเริ่มต้นของวงจรชีวิตใหม่ภายใต้การปกป้องของเทพเจ้า ในค่ำคืนที่วิญญาณสามารถเดินปะปนกับมนุษย์ได้อย่างอิสระ สิ่งที่ตามมาคือการปรับตัวเพื่อการอยู่รอด หนึ่งในประเพณีที่ต่อมาจะกลายเป็นรากฐานของการแต่งกาย คือการพรางตัว disguise นักวิชาการสันนิษฐานว่าการแต่งกายในเทศกาล Samhain มีจุดประสงค์หลักอยู่ สอง ประการ หนึ่ง การปกป้องตนเอง มนุษย์จะสวมเสื้อผ้าที่ทำจากหนังสัตว์ หัวสัตว์ หรือแต่งกายด้วยเสื้อผ้าเก่าๆที่ดูน่ากลัว เพื่อให้ตนเองดูกลืนไปกับเหล่าวิญญาณที่เดินทางข้ามมา พวกเขาหวังว่าการแต่งกายแบบนี้จะทำให้วิญญาณเหล่านั้นเข้าใจผิดว่าพวกเขาเป็นพวกเดียวกัน หรืออย่างน้อยก็จะไม่เป็นที่สนใจ สอง การรวมพลัง บางครั้งเครื่องแต่งกายและหน้ากากถูกใช้เพื่อเป็นตัวแทนของเทพเจ้า หรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว โดยเชื่อว่าการสวมใส่ชุดเหล่านี้จะทำให้ผู้สวมใส่ได้รับพลังหรือการคุ้มครองจากวิญญาณเหล่านั้น นอกจากนี้ยังมีหลักฐานว่าชาวเคลต์จะจัดงานเลี้ยงใหญ่เพื่อเป็นเกียรติแก่ดวงวิญญาณ ในระหว่างงานเลี้ยงอาหารบางส่วนจะถูกนำไปวางไว้หน้าบ้าน เพื่อเซ่นไหว้หรือบรรเทาความหิวโหยของวิญญาณร้าย เพื่อให้พวกมันไม่ทำร้ายผู้คนในบ้าน นี่คือรากฐานดั้งเดิมของการให้ขนม หรือการขอขนมที่เรียกว่า Trick or Treat ในเวลาต่อมา เนื่องจาก Samhain คือวันปีใหม่ และเป็นช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอนก่อนฤดูหนาวที่โหดร้าย จะเป็นฤดูที่มีความตายสูง จึงมีการประกอบพิธีการทำนายทายทัก อย่างแพร่หลายในค่ำคืนนี้ การทำนายมักเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรัก การแต่งงาน และที่สำคัญที่สุดคือ ความตาย ใครจะอยู่รอดผ่านฤดูหนาวนี้ไปได้บ้าง อาหารที่ใช้ในการทำนายมักจะเป็นถั่วและแอปเปิลซึ่งเป็นพืชผลที่เพิ่งเก็บเกี่ยวมา เมื่อกาลเวลาผ่านไป ดินแดนของชาวเคลต์ส่วนใหญ่ถูกผนวกเข้ากับจักรวรรดิโรมัน ในช่วง สี่ร้อย ปีที่โรมันปกครองส่วนใหญ่ของบริเตนใหญ่ พวกเขานำวัฒนธรรมและเทศกาลของตนเองเข้ามาด้วย เทศกาลสำคัญของโรมันที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมคือเฟราเลีย วันรำลึกถึงผู้ล่วงลับ และการเฉลิมฉลองแด่เทพธิดาแห่งผลไม้และต้นไม้ชื่อโปโมนา แม้ว่าชาวโรมันจะพยายามผสมผสานเทศกาลของตนเข้ากับเทศกาล Samhain ของชาวพื้นเมือง แต่เนื่องจาก Samhain มีความลึกซึ้งและเป็นศูนย์กลางของความเชื่อเรื่องการหมุนเวียนของปีในวัฒนธรรมเคลต์อยู่แล้ว มันจึงไม่ถูกลบล้างไปได้ง่ายๆ ในไอร์แลนด์ ซึ่งเป็นดินแดนที่โรมันไม่เคยพิชิตได้สำเร็จ พิธีกรรม Samhain จึงได้รับการอนุรักษ์ไว้แทบจะสมบูรณ์ที่สุด ทำให้รากเหง้าของเทศกาลนี้ยังคงมีชีวิตรอดอยู่ในเกาะมรกตแห่งนี้ อย่างไรก็ตามกาลเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ที่สุดกำลังจะมาถึง เมื่อพลังอำนาจทางโลกของจักรวรรดิโรมันเสื่อมถอยลง ศาสนาใหม่ที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วกลับเข้ามามีบทบาทสำคัญแทนที่ ศาสนาคริสต์ได้แพร่กระจายไปทั่วยุโรป และเผชิญหน้ากับความเชื่อท้องถิ่นที่ฝังรากลึกอย่าง Samhain ศาสนจักรในยุคแรกเริ่มตระหนักดีว่า การพยายามห้ามประชาชนไม่ให้ฉลองเทศกาลสำคัญทางวัฒนธรรมของพวกเขาอย่างเด็ดขาดนั้น เป็นเรื่องที่แทบเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นพวกเขาจึงนำกลยุทธ์ที่เรียกว่าการผสมผสาน มาใช้ กลยุทธ์นี้คือการเปลี่ยนจุดประสงค์และชื่อเรียกของเทศกาลดั้งเดิม ให้สอดคล้องกับความเชื่อของคริสตศาสนา เพื่อให้การเปลี่ยนผ่านทางศาสนาเป็นไปอย่างราบรื่นและค่อยเป็นค่อยไป ในช่วงศตวรรษที่ เจ็ด โป๊ปบอนิเฟสที่ สี่ ได้กำหนดให้วันที่ สิบสาม พฤษภาคม เป็นวันรำลึกถึงบรรดานักบุญผู้พลีชีพ แต่ต่อมาในช่วงศตวรรษที่ แปด โป๊ปเกรกอรีที่ สาม ได้ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เขาได้กำหนดให้วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน เป็นวันเฉลิมฉลองเพื่อเป็นเกียรติแก่นักบุญทั้งปวงในคริสตจักรที่รู้จักกันในนามวันสมโภชนักบุญทั้งหลาย หรือที่รู้จักกันในภาษาอังกฤษโบราณว่า All Hallows Day และเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนกลายเป็นวันแห่งนักบุญแล้ว คืนก่อนหน้าวันนั้น ซึ่งก็คือค่ำคืนแห่ง Samhain ดั้งเดิม จึงถูกเรียกว่า All Hallows Eve ซึ่งเป็นคำที่ถูกย่อลงมาจนกลายเป็นคำที่เราคุ้นเคยกันดีในปัจจุบัน Halloween เราได้เห็นแล้วว่าเทศกาล Samhain ถือกำเนิดขึ้นจากความหวาดกลัวต่อความมืด ความหิวโหย และการเดินทางของวิญญาณในยุคเคลต์ แต่คำถามสำคัญที่นักประวัติศาสตร์ต้องค้นหาต่อไปก็คือ การตัดสินใจของศาสนจักรคริสเตียนที่จงใจย้ายวันสำคัญของตนมาทับซ้อนกับเทศกาล Samhain อย่างชัดเจนนี้ เป็นเพียงความพยายามในการกลืนกินความเชื่อโบราณหรือไม่ หรือมันคือการยอมรับว่าพลังแห่งวิญญาณที่ชาวเคลต์เชื่อนั้น มีความจริงจัง และทรงอิทธิพลมากพอจนศาสนจักรต้องจัดทำพิธีทางศาสนาเพื่อเข้ามาควบคุมมันในที่สุด การตัดสินใจของโป๊ปเกรกอรีที่ สาม ในการกำหนดให้วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเป็น All Hallows Day ไม่ได้เป็นเพียงแค่การย้ายเทศกาลเพื่อทับซ้อนกับ Samhain เท่านั้น หากแต่เป็นการแสดงเจตจำนงที่ชัดเจนของศาสนจักรคริสเตียน ในการควบคุมและจัดการกับความเชื่อเรื่องวิญญาณของผู้ล่วงลับ ที่หยั่งรากลึกในวัฒนธรรมเคลต์ คำถามที่ว่าการย้ายวันนั้นเป็นเพียงความบังเอิญหรือเป็นกลยุทธ์นั้น ถูกตอบอย่างชัดเจน เมื่อมีการเสริมสร้างวันสำคัญทางศาสนาอีกวันหนึ่ง ในช่วงศตวรรษที่ สิบ นักบวชโอดิโลแห่งกลูนี ได้ริเริ่มกำหนดให้วันที่ สอง พฤศจิกายน เป็นวันรำลึกถึงผู้จากไปทั้งปวง ซึ่งเป็นวันที่อุทิศให้กับการสวดภาวนา และรำลึกถึงดวงวิญญาณของผู้ที่ยังอยู่ในไฟชำระ เพื่อช่วยให้พวกเขาได้เข้าสู่สวรรค์ได้เร็วขึ้น การกำหนดให้มีวันสำคัญถึง สาม วันติดกัน All Hallows Eve สามสิบเอ็ด ตุลาคม All Hallows Day หนึ่ง พฤศจิกายน และ All Souls Day สอง พฤศจิกายน เรียกได้ว่าเป็น สาม วันแห่งดวงวิญญาณ ซึ่งเป็นการสร้างรั้วกั้นทางศาสนาที่สมบูรณ์แบบ ล้อมรอบและครอบงำช่วงเวลาแห่งความศักดิ์สิทธิ์และความลึกลับของเทศกาล Samhain ดั้งเดิมไว้อย่างสิ้นเชิง ความกลัวต่อวิญญาณร้ายของชาวเคลต์ไม่ได้หายไปไหน แต่ถูกเปลี่ยนผ่านให้กลายเป็นการเคารพนักบุญ และการสวดภาวนาให้ผู้ล่วงลับแทน อย่างไรก็ตาม ประเพณีดั้งเดิมบางอย่างก็ยังคงอยู่รอดภายใต้ฉากหน้าของศาสนาคริสต์ ในช่วงยุคกลาง การเซ่นไหว้วิญญาณ และการแต่งกายปลอมแปลงได้ถูกผสมผสานเข้ากับประเพณีใหม่ที่เรียกว่า การขอขนมวิญญาณ Souling ในค่ำคืนของ All Souls Day ชาวบ้านที่ยากจนหรือเด็กๆ จะเดินทางไปตามบ้านต่างๆ เพื่อขอขนมวิญญาณ Soul Cakes ซึ่งเป็นขนมปังหวานขนาดเล็กทำจากลูกเกดหรือเครื่องเทศ ในการแลกเปลี่ยนกับขนมเหล่านี้ ผู้ขอจะสวดภาวนาหรือร้องเพลงเพื่อดวงวิญญาณของผู้ตายในครอบครัวเจ้าบ้าน การกระทำนี้เชื่อกันว่าจะช่วยเร่งการเดินทางของวิญญาณออกจากไฟชำระ นี่คือวิวัฒนาการโดยตรงของธรรมเนียมการวางอาหารไว้หน้าบ้าน และเป็นต้นกำเนิดของ Trick or Treat ที่ถูกทำให้เป็นคริสเตียนอย่างเป็นทางการ นอกจากนี้ การแต่งกายหรือที่เรียกว่า guising มาจากคำว่า disguising ก็ยังคงดำเนินต่อไป ผู้คนในไอร์แลนด์และสกอตแลนด์ยังคงแต่งกายเป็นปีศาจ สัตว์ประหลาด หรือวิญญาณเดินดิน เพื่อรับอาหารและเงิน แต่ในบริบทนี้ การแต่งกายมีหลายจุดประสงค์ เพื่อปกปิดตัวตน เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจำได้โดยวิญญาณร้าย หรือเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมทางศาสนาที่มีการเล่นละคร Mummers Plays ตลอดหลายศตวรรษ การเฉลิมฉลอง All Hallows Eve ในยุโรปยังคงมีสองด้านเสมอ ด้านที่ศักดิ์สิทธิ์ การสวดภาวนา และด้านที่ป่าเถื่อน ความเชื่อเรื่องแม่มด การทำนาย และการก่อกวน โดยเฉพาะในสกอตแลนด์และไอร์แลนด์ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ Samhain ยังคงแข็งแกร่ง การทำนายทายทักยังคงเป็นส่วนสำคัญ โดยเฉพาะการใช้ถั่ว และแอปเปิล Bobbing for Apples เพื่อทำนายคู่ครองในอนาคตและความยาวนานของชีวิต ประเพณีที่รอดพ้นจากการควบคุมของศาสนจักรอย่างน่าประหลาด แต่ในช่วงยุคการปฏิรูปศาสนา Reformation ในศตวรรษที่ สิบหก และ สิบเจ็ด ในอังกฤษและสกอตแลนด์ วันสำคัญทางศาสนาที่มีความเชื่อมโยงกับความเชื่อแบบคาทอลิก รวมถึง All Hallows Day และ All Souls Day ถูกปราบปรามอย่างหนัก โดยเฉพาะจากกลุ่มเคร่งศาสนาอย่างพิวริตัน ผลที่ตามมาคือในอาณานิคมของอังกฤษในอเมริกาเหนือนิวอิงแลนด์ในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด การฉลองเทศกาล All Hallows Eve จึงแทบจะไม่มีอยู่จริง พิวริตันมองว่าเทศกาลนี้เป็นสิ่งที่มีที่มาจากคนป่าเถื่อนและชาวคาทอลิก ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาพยายามหลีกหนีให้ไกลที่สุด อย่างไรก็ตามเรื่องราวของฮาโลวีนในอเมริกาได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เป็นต้นมา สหรัฐอเมริกาประสบกับคลื่นการอพยพครั้งใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชาวไอริชที่หนีความอดอยากครั้งใหญ่ The Great Famine และชาวสกอตแลนด์จำนวนมาก ผู้อพยพเหล่านี้ไม่ได้ทิ้งประเพณีโบราณของตนไว้เบื้องหลัง พวกเขานำการเฉลิมฉลอง All Hallows Eve ที่มีองค์ประกอบของ Samhain การก่อกองไฟ การทำนาย การแต่งกาย และองค์ประกอบของยุคกลางโซลิงเข้ามาในประเทศใหม่ ในช่วงแรก การฉลองเทศกาลนี้ยังคงเป็นไปอย่างโดดเดี่ยวตามกลุ่มเชื้อชาติ แต่เมื่ออาณานิคมต่างๆ เริ่มรวมตัวกัน และผู้คนหลากหลายวัฒนธรรมเริ่มปฏิสัมพันธ์กันในพื้นที่ของชุมชนใหม่ Frontier Communities เทศกาลฮาโลวีนก็เริ่มปรากฏตัวในรูปแบบที่ผสมผสาน ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บรรณาธิการนิตยสารและผู้นำชุมชนได้เริ่มพยายามทำให้ฮาโลวีนเป็นพลเมือง Civic Halloween เพื่อลดความอันตรายและความป่าเถื่อนของการก่อกวนในช่วงกลางคืน และเปลี่ยนให้เป็นกิจกรรมทางสังคมสำหรับชุมชน เทศกาลฮาโลวีนจึงถูกเปลี่ยนจากคืนแห่งความหวาดกลัวและการทำนาย เป็นค่ำคืนของการรวมกลุ่มทางสังคม เช่น การจัดงานปาร์ตี้ Harvest Party เพื่อเน้นย้ำเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตแทนเรื่องของความตายและวิญญาณร้าย เมื่อ Halloween เริ่มกลายเป็นเทศกาลทางสังคมในอเมริกาในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ สิ่งที่ยังคงหลงเหลืออยู่คือการก่อกวนและความวุ่นวาย การก่อกวนมักจะรวมถึงการทุบทำลายทรัพย์สินเล็กๆ น้อยๆ หรือการแกล้งเพื่อนบ้านโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจกำลังยากลำบาก เพื่อเป็นการควบคุมการก่อกวนที่เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ผู้นำชุมชนและพ่อแม่ชาวอเมริกันจึงเริ่มนำแนวคิดของการแลกเปลี่ยนมาใช้ ถึงแม้ว่าการไปตามบ้านเพื่อขออาหารจะสืบทอดมาจากประเพณีโซลิงในยุคกลางของไอร์แลนด์และสกอตแลนด์ แต่คำว่า Trick or Treat นั้นถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจนครั้งแรกในอเมริกาเหนือในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ Trick or Treat เป็นการเสนอทางเลือกที่เรียบง่ายแก่เจ้าของบ้าน มอบของรางวัล Treat หรือเตรียมรับการก่อกวน Trick แนวคิดนี้ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อมีการผลิตน้ำตาลและขนมจำนวนมาก การให้ขนมจึงกลายเป็นวิธีที่ง่าย และราคาไม่แพงในการควบคุมพลังงานล้นเหลือของเด็กๆ และเปลี่ยนค่ำคืนแห่ง Samhain ที่มืดมิด ให้กลายเป็นค่ำคืนที่สนุกสนานและเป็นมิตรต่อครอบครัว องค์ประกอบสำคัญอีกประการที่ถูกหลอมรวมในอเมริกาคือ ตะเกียงฟักทอง Jack O Lantern ต้นกำเนิดของตะเกียงนี้มาจากตำนานของไอร์แลนด์ที่เกี่ยวข้องกับชายขี้เหนียวและเจ้าเล่ห์ชื่อ Stingy Jack Stingy Jack ผู้ที่หลอกลวงปีศาจจนทำให้เขาไม่สามารถเข้าสู่สวรรค์หรือนรกได้ เมื่อแจ็คตาย เขาจึงต้องเดินเร่ร่อนไปพร้อมกับถ่านที่ลุกโชนในหัวผักกาดที่เจาะกลวง ในไอร์แลนด์และสกอตแลนด์แต่เดิม ผู้คนแกะสลักใบหน้าที่น่ากลัวลงบนหัวผักกาด turnips หรือมันฝรั่ง เพื่อขับไล่วิญญาณชั่วร้าย แต่เมื่อผู้อพยพมาถึงอเมริกา พวกเขาพบว่า ฟักทองเป็นผลผลิตที่มีขนาดใหญ่กว่า นุ่มกว่า และแกะสลักได้ง่ายกว่าหัวผักกาดมาก ด้วยรูปลักษณ์สีส้มสดใสและรูปทรงกลม ฟักทองจึงกลายเป็นสัญลักษณ์หลักของเทศกาล Halloween ในที่สุด เรื่องราวของกำเนิด Halloween เป็นการเดินทางอันยาวนานกว่า สองพัน ปี ซึ่งเป็นเทศกาลอันศักดิ์สิทธิ์และน่าสะพรึงกลัวของชาวเคลต์ที่เชื่อว่ากำแพงระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณเปิดออก เทศกาลนี้สะท้อนถึงความจำเป็นพื้นฐานของมนุษย์ในการเผชิญหน้ากับความตาย ความมืด และความไม่แน่นอนของการเปลี่ยนผ่านปี เมื่อจักรวรรดิโรมันเข้ามา เทศกาลนี้ก็ยังคงอยู่รอด เมื่อศาสนาคริสต์เข้ามา ศาสนาจักรไม่ได้ทำลายมัน แต่กลับเลือกที่จะโอบอุ้มและเปลี่ยนชื่อให้เป็น All Hallows Eve ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ทำให้เทศกาลดั้งเดิมนี้สามารถอยู่รอดได้ภายใต้การกำกับดูแลของศาสนาใหม่ จากกองไฟศักดิ์สิทธิ์ที่จุดเพื่อขับไล่วิญญาณร้าย เราเดินทางมาสู่ขนมวิญญาณ Soul Cakes ที่ถูกแลกเปลี่ยนกับการสวดภาวนา จนกระทั่งถึงกล่องขนมช็อกโกแลตที่เรามอบให้เด็กๆ ในปัจจุบัน เครื่องแต่งกายที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของการสวมบทบาทเป็นวิญญาณบรรพบุรุษหรือปีศาจได้กลายมาเป็นเครื่องแต่งกายที่แสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ และวัฒนธรรมสมัยนิยม Halloween จึงไม่ใช่เทศกาลที่มีต้นกำเนิดมาจากปีศาจหรือสิ่งชั่วร้ายเพียงอย่างเดียว หากแต่มันคืออนุสรณ์สถานทางวัฒนธรรมที่ซับซ้อน เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสามารถของมนุษย์ ในการผสมผสานความเชื่อเก่าและใหม่เข้าด้วยกัน และที่สำคัญที่สุด มันคือการยอมรับว่า พลังแห่งวิญญาณ และความลึกลับในคืนสิ้นปีนั้น มีความจริงจังและทรงอิทธิพลมากพอ จนแม้แต่ศาสนจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ก็ต้องจัดทำพิธีทางศาสนา เพื่อเข้ามาควบคุมและเฉลิมฉลองมันในที่สุด และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเทศกาลที่มีคนเข้าใจผิดมากที่สุดในโลก เทศกาลที่เริ่มต้นจากความตายและความหวังในการเริ่มต้นใหม่ เทศกาลที่เราเรียกมันว่า Halloween และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่ Samhain อันน่าสะพรึงกลัว ไปจนถึงฮาโลวีนที่เต็มไปด้วยขนมหวาน หากคุณชื่นชอบเรื่องราวการค้นคว้าทางประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนและน่าตื่นเต้นเช่นนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Brain Nuggets Time ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันไขปริศนาของโลกใบนี้ต่อไปในคลิปหน้า สวัสดีครับ